ก็วันนี้สวัสดีเพื่อนที่พี่น้องๆด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเว็บ XM8-ZONE นะครับ นี่หน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ผมมาสมัครรหัสแล้วแหละ ใครสมัครก็ตามนี้นะครับ แล้วก็เว็บนี้นะครับจะมีโปรโมชั่นนะครับ เติม 300 เครดิต รับเพิ่มอีก 300 เครดิตนะครับ ก็คือคูณ 2 ไปเลยครับ ก็ที่เติมเงินก็นี่นะครับ จะเป็นนี่ครับซองของขวัญนะครับ แล้วก็ True Wallet แต่ True Wallet อาจจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ อีกอันเนี้ยจะเป็นโค้ดที่แจกตามพวกหน้าเว็บนะครับผม ก็จะมีตามเพจตามแบบ YouTube อะครับได้ลงนะ อันนี้ก็ลองดูนะ เป็นแบบซองของขวัญ ถ้าใครเติมเป็นก็ดูตามนี้เลยนะครับเนี่ยทำตามวิธีนะครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากครับ ไม่เกินใจคนละ แล้วก็อันนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมเลยนะครับ อย่าลืมเลยเนี่ย ใส่ซองคนรับเนี่ย แค่1คนนะครับ แล้วกดสร้างซองได้เลยฮะ อันนี้เรามาดูนะครับ อันนี้เราจะมาจัด อันนี้เราจะเป็นอะไรดี แต่ผมไม่บอกนะครับ ตู้ไม่มีเกลือเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ เที่ยงคืนเนี่ยใส่ได้เลย แต่ขอเร็วๆนะ อย่าช้านะ อ่ะ ลองดู ผมอยากได้ปืนนะ โอ้โห ตาแรกก็พลาดไปนะไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ เรานักสู้อยู่ละ ผมใส่คูณไปด้วย จะจบ ครับ ได้อะไร ได้อะไร โอ้โห แรก M1014 เวล 7 นะครับ ตัวแรกอย่างนี้ อย่างนี้ต้องจัดอีก อ่ะ เรามาต่อนะครับ อีกรอบหนึ่ง ได้อะไร จัดไป โอ้ MP40 เวล 7 นะครับ โอ้โห ผมว่านะ เว็บนี้โคตรคุ้มนะครับ คุ้มมากๆนะครับ นี่ผมก็เอิญอะ ถ้าน้องอยากได้นะครับID นี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะแจกอันนึงนะ อันนึงพี่ขอเล่นเองแล้วกัน ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดไลค์คลิปเนี่ย ให้ได้สัก 1,000 ไลค์นะครับ 1,000 ถูกใจเนี่ย พี่มาแจกแน่นอน คอมเมนต์ไว้เลยครับ พี่สุ่มแจกเลย 1 คน
แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ ID แรกนะฮะ พี่เนี่ยแจก ID นี้แน่นอน ID เนี่ย ผมไม่ให้แล้วกัน แต่อีกตัวหนึ่งขอให้ อันนี้ ID 2นะครับ อ๋อ มาแล้วครับ MP40 นะครับผม ผมว่าของก็จะมีนะ มีเสื้อ โอ้โห ชุด เสื้อ โอ้โห โคตรคุ้มครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ตัวเนี้ย คุ้ม ยังไงก็คุ้มครับ เยอะจัด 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 แต่ตัวนี้ไม่ให้นะ ผมขอไว้เลยเองนะตัวเนี้ย โอ้ มีกล้ามทองด้วยนะ โอ้ เยอะมากครับ เยอะมากตัวนี้ แต่อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ
Hey, I ain't never giving.